สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายาอัญญารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าในเมื่อพระพุทธองค์นะคะ ท่านทรงสอนเรื่อง อย่าเชื่อเรื่องหมอดูทำนายทายทักหลักฮวงจุ้ยศาสตร์ดาราศาสตร์โหราศาสตร์อะไรแบบเนี้ย นะคะ แต่ทำไมถึงมีผู้คนมากมายนะคะ ประสบความสำเร็จจากการเชื่อศาสตร์ฮวงจุ้ย จากการไหว้เทพ จากการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากการบูชาวัตถุมงคลอะไรต่างๆ หรือจากคำแนะนำจากศาสตร์ต่างๆ ที่เป็นศาสตร์เรื่อง ฮวงจุ้ยหรือหลักพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลักดวงชะตาไปทำบุญตรงนี้แก้ตรงนั้นอะไรได้ประสิทธิภาพนะคะ คือสำหรับพี่มินนะคะ คือเราต้องบอกว่าเราเป็นสายปฏิบัติธรรมมาก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทิ้งการปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าเราใช้การปฏิบัติธรรมของเราที่เราทำมา ก็ค่อนข้างมีความเข้าใจอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ มาสังเกตนะคะ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็นหลักพลังงานนะคะ พี่มิ้นจะเรียกว่าหลักพลังงาน เพราะเทพเนี่ยก็คือท่านก็เป็นภพภูมิหนึ่งนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะเทพพญานาคหรืออะไรนะคะ ทุกๆคนทุกๆองค์รวมถึงแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนะคะ แต่ภูมิเนี่ยแหละทำให้เราต่างกัน แต่ว่าภูมิก็เป็นสมมุติแห่งกาลเวลา สมมุติด้วยบุญกุศลนะคะ อย่างพญานาคท่านก็มีทั้งบุญและในส่วนที่เป็นอกุศลที่ครอบภูมิท่านไว้อยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ขีดจำกัดในเรื่องบางเรื่อง โดยเฉพาะปัญญาถึงพระนิพพานอะไรแบบนี้ท่าน จะทำให้ปรากฏมีในอัตภาพภพภูมิของพญานาคไม่ได้นะคะ อย่างเทพอย่างเนี้ยก็บุญถ้าบุญครอบท่านมากๆนะคะ แล้วเป็นบุญที่เหมือนกับทำให้สวยสุขสบายเนี่ย มันก็จะเป็นไปในเรื่องของฝ่ายโมหะที่ทำให้มองไม่เห็น ในสัจธรรมแท้ในโลกอีกด้านหนึ่งที่ถ้าเกิดหมดอายุไขเนี่ย ต้องไปทุกข์นะ ต้องไปทุกข์ต้องไป ตามเวรตามกรรมที่ท่านยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นองค์เทพที่โอเคมีเหตุปัจจัยมาพอสมควรก็จะรู้สึก ว่าอัตภาพนี้ของท่านก็ไม่แน่นอน ท่านก็จะขวนขวายในการสร้างบุญญาบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของภพภูมินะคะ ส่วนมนุษย์นี่ทำไมเราลำบากจังนะคะ ก็คนที่สบายก็มีนะคะ แต่ส่วนคนที่ลำบากก็เราเกิดมาด้วยบุญและบาปเนี่ยผสมกันนะ ภูมิมนุษย์เนี่ยเป็นบุญเป็นภูมิกึ่งๆกลางๆนะเขาถึงเรียกได้ว่าเป็นภูมิที่อยู่กึ่งกลางที่จะสร้างบุญและบาปนะคะ จะไปต่อ จะลงไปต่อ ลงนี่คือลงอบาย หรือว่าจะขึ้นไปสวรรค์ หรืออีกทางหนึ่งคือไปพระนิพพานคือสิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด มันไปได้หลายทางนะคะ ดังนั้นเนี่ย พี่มิ้นก็จึงมีความเข้าใจนะตรงเนี้ยว่าเราคือท่านเองก็เป็นแค่ภพภูมิหนึ่งที่กำลังเสวยบุญของตัวเองอยู่นะคะและก็การช่วยเหลือของท่าน นะคะคือเทพเนี่ยมีอะไรเทพมีบุญมีพลังงานนะคะคือเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ปฏิเสธนะว่าเทพมีพลังงานนะคะเราไม่ปฏิเสธในเรื่องของพลังงานของเวทมนต์คาถาเราไม่ปฏิเสธในเรื่องของพลังงานที่มีผลความแปรปรวนของการโคจรของดาวอะไรเงี้ยเรารู้สึกได้อยู่นะคะเรารู้สึกได้อยู่แต่ทีนี้นะคะเนี่ย หลักศาสตร์อะไรพยากรณ์ฮวงจุ้ยเจ้าที่แรงหรืออะไรเนี่ยเราสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้อยู่เราไม่ปฏิเสธเลยนะคะเพราะว่าไหนๆก็เราก็สัมผัสเรื่องโอเคสื่อสารเสด็จพ่อของเพชรมันก็คือเรื่องของการสัมผัสเนาะแต่ว่าเราก็มันก็คือประตูในการสื่อสารพวกนั้นมันก็จะออนไลน์สัมผัสเรื่องพวกนี้ได้บ้างนะคะของพี่มิ้นจะใช้คำว่าได้บ้างคือเราต้องบอกเลยว่าเราไม่เอ็กซ์เพรสนะในเรื่องของการสัมผัสอะไรที่มันเป็นไปในทางนั้นน่ะนะคะแต่ว่าเราก็พอรับรู้ได้บ้างว่ามีอยู่จริงแล้วก็มีพลังอำนาจได้อยู่แต่ทีนี้เนี่ย เสด็จพ่อองค์เพชรน่ะในเมื่อท่านเป็นองค์เทวดาแห่งความเข้าใจท่านเป็นเทวดาแห่งปัญญานะคะก็ท่านก็จะเน้นให้เราคือท่านมาเพื่ออะไรมาเพื่อให้เราปิดประตูอบายภูมิการปิดประตูอบายภูมิจะต้องทำด้วยวิธีไหนก็คือการสร้างปัญญาการเจริญปัญญาด้วยวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือที่ท่านมาทำอย่างนี้นะคะท่านก็จะระวังเรื่องการสื่อสารความงมงายอะไรต่างๆเนี่ยให้เรานะคะแล้วก็จับเราให้ ละพยายามทำเหตุปัจจัยเพื่อละศีลพัตตปามาคือการเชื่อแบบผิดๆเชื่อในอำนาจสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานไม่ได้นะคะแม้แต่อำนาจในตัวท่านเองนะคะท่านเป็นเทพอย่างเงี้ยท่านก็พิสูจน์ให้เราดูหลายอย่างว่าเนี่ย นะคะยังไม่ต้องพูดถึงอัญมณีของท่านเนาะ พูดถึงแค่ตัวท่านเองเนี่ยนะคะที่เป็นฐานพลังของอัญมณีเนี่ยนะคะ ก็ช่วยเราไม่ได้ทุกครั้งอันนี้พี่มินก็ยอมรับเลยนะคะยอมรับแล้วเราก็ให้บูชาโดยให้ความเข้าใจอย่างนี้ว่าพลังงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยหรือหมอดูหรือทุกท่านนะคะที่เคยเกื้อกูลกันมานะคะก็จะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ด้วยศาสตร์ความรู้บางอย่างนะคะเหมือนกับ พ่อแม่ก็ช่วยเราได้บางเรื่องอยู่ดีๆญาติผู้ใหญ่มาให้โอกาสเนี่ยเขาเรียกว่ามีเหตุปัจจัยด้วยกันมาจึงทำให้การช่วยเหลือครั้งนั้นๆเนี่ยมันสำเร็จนะคะแต่ว่าพระพุทธองค์สอนเรื่องอนัตตาอนัตตาเป็นธรรมใหญ่นะคะธรรมใหญ่ที่มันเป็นครอบทุกๆอย่างนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือก็เป็นอนัตตาครั้งนี้อาจจะช่วยได้ครั้งนี้อาจจะขอพรได้ครั้งนี้พลังบารมีของอัญมณีวัตถุมงคลต่างๆอาจจะช่วยคุณได้ครั้งนี้ศาสตร์ความรู้ เรื่องการพยากรณ์อาจจะช่วยคุณได้แต่ถ้าช่วยได้จะต้องมีคำว่า 100% นะคะเนี่ยคือคำว่า 100% คืออะไร 100% คืออัตตาซึ่งมันขัดแย้งนะคะย้อนแย้งกับสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอนัตตาคือความไม่แน่นอนแล้วก็ความไม่ใช่ตัวตนนะคะบังคับบัญชาไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพี่มิ้น ก็ศึกษานะคะเราศึกษา ด้วยการปฏิบัตินะเราก็เคยเหมือนกับมีประสบการณ์เห็น ประสบการณ์ในการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรเงี้ยเราก็เคยมีประสบการณ์เราจึงมีพอจะมีนะคะพอจะมีพื้นฐานว่า สิ่งใดๆอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยนะคะแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเป็นความเชื่อเดิมของเรานะคะว่าเรามีเทพเราควรจะต้องได้อย่างนั้นเราควรจะต้องได้อย่างนี้เราย่อมจะมีอะไรที่พิเศษเราควรจะได้อะไรที่พิเศษ เสด็จพ่อองค์เพชรก็พิสูจน์ให้เห็นหมดเลยนะว่า เรื่องหลายๆอย่างแม้แต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ตามนะคะบางอย่างท่านก็ช่วยเราไม่ได้เลยช่วยแม้แต่บอกให้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ยังช่วยไม่ได้เลยนะคะท่านก็ไม่อยากปิดโอกาสให้เราเห็นทำตามความเป็นจริงท่านก็อยากจะให้เราเห็นธรรมชาติของกรรมนะคะว่าตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดจะมีเทพสักกี่องค์มาห้อมล้อมนะคะแต่คุณก็ยังมีกรรมเป็นใหญ่นะคะเทพไม่ใช่เทพเจ้ากรรมต่างหากที่เป็นเทพเจ้าทำกรรมใดไว้นะคะเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ย่อมจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นะคะดังนั้นเนี่ยจะมีเทพจะมีวัตถุมงคล นะคะถ้าช่วยได้ก็แปลว่ากรรมดีเราพยายามมีอยู่นะคะจึงเปิดโอกาสให้เหตุปัจจัยที่มีอุปกรณ์คือพลังงานหรือศาสตร์วิชาความรู้ต่างๆเรื่องโหราศาสตร์หรือเรื่องอะไรพอจะช่วยเราได้นะคะแต่ถ้าเกิดกรรมไม่ดีเนี่ยมันหนักนะคะจะมีวัตถุมงคลจะมีใครก็ตามแต่นะคะมายืนอยู่ตรงหน้าผู้เป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีก็ช่วยเราไม่ได้เพราะกรรมเขาไม่เปิดโอกาสให้ นะคะกรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนกับตัวตน ไม่ใช่มารไม่ใช่พญามารพญามารไม่ใช่เป็นผู้ลิขิตกรรมนะคะกรรมเนี่ยมันเป็นสภาพธรรมนะคะเป็นสภาพธรรมหนึ่งซึ่งมีผลเป็นพลังงานแล้วก็จะแปรรูปไปตามสิ่งต่างๆที่เราเกี่ยวข้องผ่านขันเรานะคะการมีชีวิต ดังนั้นเนี่ยก็ นี่เป็นสิ่งที่พี่มิ้น ปฏิบัติด้วยแล้วก็เข้าใจ นะคะก็จึงนำมาถ่ายทอดแบบนี้และเราก็ให้บูชาอัญมณีของเสด็จพ่อองค์เพชรด้วยนะคะดังนั้นก็คือใครมีความเข้าใจจุดนี้แต่ยังรักนะคะที่อยากจะครองอยากจะบูชานะคะด้วยความรู้สึกดีๆความรู้สึกต้องชะตานะคะก็ค่อยบูชากันนะคะแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะให้ทุกท่านบูชาด้วยความรู้ความเข้าใจบูชาด้วยสติปัญญานะคะและก็ท่านเองเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งในเรื่องของหลักพลังงานตามโอกาสวาระแห่งบุญวาสนาของเราในแต่ละช่วงได้นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อันนี้พี่มิ้นก็ขอต่อเป็นการเล่านะคะประสบการณ์แบบนี้ไว้ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มิ้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ